แก่นธรรมวันนี้ขอกล่าวคำว่า จิตตัง ทันตัง สุขาวะหัง จิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้ สวัสดีพี่น้องกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ เช่นเดิมมาพบกับผมสุรพัฒน์นะครับที่ช่องเผยแพร่ YouTube ของครูบาอาจารย์นะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตนำมีดสาริกาทรงเครื่องขนาดเล็กๆนะครับสอง สองนิ้วโดยประมาณนะครับ มาให้พี่น้องได้ชมได้ยนโฉมกับเทพสตราซึ่งถือว่าเป็นบารมีของหลวงพ่อเดิมนะครับถือว่าเป็นมีดขนาดเล็กๆที่มีความคลาสสิกมากๆนะครับนานๆทีจะได้มีโอกาสนำมาให้ทุกท่านได้ชมได้ดูกันนะครับ เพราะนั้นวันนี้ก็ถือว่าไม่พลาดโอกาสนะครับช่วงเย็นๆนะครับหลังจากว่างเว้นจากการทำภารกิจต่างๆเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ขออนุญาตมาพบกับพี่น้องมาพูดมาคุยมาทักทายกันด้วยความคิดถึงทุกๆวันนะครับ ก็ด้วยที่มีพันธสัญญาต่อตัวเองนะครับขอเป็นสื่อกลางในการเผยแพร่บารมีของครูบาอาจารย์ เพื่อสืบทอดมรดกวัฒนธรรมที่ล้ำค่าต่อไปตราบนานแสนนานนะครับ เอาละพี่น้องทุกท่านครับก่อนอื่นก็ต้องขอรบกวนเวลาพี่น้องนะครับ ประมาณ สิบ นาทีไม่เกินนี้นะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ก็จะให้ทุกท่านได้ชมได้เข้ามาดูกันเลยดีกว่านะครับนะขออนุญาตซูมนะครับ จะได้เห็นชัดเจนนะครับเนี่ยสวยงามมากๆนะครับเป็นมีดยุคกลางก็ถือว่าเป็นสายุคสากลนิยมมากๆเลยนะครับเป็นด้ามงาฝักงาขนาดเล็กๆนะครับงาก็จะมีความฉ่ำนะครับเนี่ยชัดเจนนะครับ ก็นำมาให้ทุกท่านได้ชมได้ดูได้พิจารณากันนะครับเป็นแหมเจ็ดเก้านะครับ แล้วก็เป็นมีดสองกษัตริย์เป็นนาคและเงินนะครับสวยงามนะครับเขาเรียกว่าธรรมชาติดูง่าย ธรรมชาติมาเต็มนะครับ ของจริงของแท้ดูง่ายมากๆนะครับไม่มีอะไรที่จะสลับซับซ้อนนะครับ หลักๆธรรมชาติต้องดูง่ายนะครับเนี่ยแล้วก็ ศิลป์ของช่างนะครับก็ต้องดูออก นะครับสวยงามมากๆนะครับเล่มนี้ เนี่ย เป็น แหมรัดด้วยเงินนะครับ เงินถือว่ามีความสมบูรณ์แต่ละเส้นสวยงามนะครับ พี่น้องก็ลองพิจารณาดูนะครับเส้นที่แปด เส้นที่แปดนี้ก็จะเป็น ลูกศรไข่ปลาหรือว่าป้องอ้อยนะครับ ลักษณะนี้ก็เป็น แหมที่ทำขึ้น จากเครื่องทำแหมจาก แถวพระพยุหคีรีนะครับ เนี่ยนะครับดูง่ายมากๆเลยสวยงามนะครับ เนี่ยวันนี้ก็ช่วงเย็นๆนะครับก็ถือ โอกาสนำมาให้พี่น้องได้ชมได้ดูได้พิจารณากันนะครับในวันนี้ ก็เป็น สาริกาที่ ธรรมชาติดูง่ายทุกอย่างนะครับเนี่ย นะครับ โคนมีดเมื่อเราชักมีดออกมาก็จะเห็นชัดเจนแล้ว ศิลปะการตีมีดของช่างสอน นะครับถือว่า เป็นช่างในตำนาน ที่ตีมีดถวายให้กับหลวงพ่อเดิมมาอย่างยาวนานอีกท่านหนึ่งนะครับ ช่างสอนนี้ก็ เป็นช่างที่มีอายุยืนยาวมากนะครับ ท่านเพิ่ง เสียชีวิตไปประมาณสิบ กว่าปีที่แล้วนี่เองนะครับ เพราะนั้นก็ถือว่าเป็นช่าง ที่ ฝีมือปราณีตนะครับเพราะว่าท่านก็ เป็นญาติกันกับช่างฉิมนี่เองนะครับ ได้ รับการแนะนำ ให้เข้ามาตีมีดถวายให้กับหลวงพ่อเดิมจากช่างฉิมนะครับ เนี่ย สวยงามนะครับ ใบโพเป็นเสมาใบโพเต็มใบ นะครับ ร่องเลือดลึกนะครับแล้วก็กระดูกงูมีความสวยงาม ปราณีตมากๆนะครับเนี่ย นะครับก็เป็นมีดขนาดเล็กๆนะครับสามารถที่จะ พกพาไปไหนมาไหนไหนง่ายมากๆนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ เราสามารถที่จะทำเป็นปลอกเล็กๆนะครับ สามารถที่จะห้อยคอได้นะครับสะดวก เวลาพกพาบางทีมีดเล็กๆนะครับ กลัวจะล่วงหายไปนะครับ นี่ก็นำมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกัน นะครับเพราะว่าหลวงพ่อเดิมท่านบอกเลยนะครับ ไม่กลัวอะไรกลัวมีดหล่นหายอย่างเดียวนะครับนี่ นะครับก็ต้องเรียนกับพี่น้องนะครับ นำมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมได้เห็นกันได้ศึกษานะครับ นี่โลหะ ก็ถือว่าเป็นโลหะ แห้งมากๆนะครับ คราบไคลต่างๆ ชัดเจน นะครับนี่แหละด้วยกาลเวลา มีดแต่ละเล่มของหลวงพ่อเดิมนะครับยุคกลางก็ไม่ต่ำกว่า แปดสิบเก้าสิบ ปีเลย นะครับเนี่ย ก็นำมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมได้พิจารณากันนะครับ นะครับในแต่ละวัน หลังจากเสร็จจากภารกิจนะครับสิ่งสำคัญที่สุดในการทำ YouTube นะครับในแต่ละวัน ก็จะ มาทำคลิปวิดีโอเพื่อโหลดลงให้พี่น้องได้ชม ได้ดูได้สัมผัสได้พิจารณากันทุกวัน นะครับ นี่แหละ นะครับก็ถือว่าเป็นเทพสตราในตำนานของหลวงพ่อเดิมนะครับที่เราจะต้อง เข้ามาศึกษาดูนะครับเนี่ย สวยงามมากๆนะครับพี่น้อง เนี่ยกันมีดก็แน่นไม่มีร่องรอยของการสั่นคลอนนะครับ เดิมๆทุกอย่าง สภาพการเก็บ นะครับก็ถือว่าเก็บดีมากๆนะครับ มีดมีความสมบูรณ์ นะครับ นี่ตามนี้เลยนะครับพี่น้องก็นำมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกัน นะครับ เพราะว่ามีดเหมือนที่พี่น้องทุกท่านได้เห็นนะครับถ้ามีดใช้ มีดเก็บหรือคนที่มีความรักความศรัทธานะครับสภาพของมีดก็จะมีความสมบูรณ์ จะใช้อย่างทนุถนอมนะครับ เก็บ รักษาไว้อย่างดีเลยนะครับโดยเฉพาะเล่มนี้ที่อยู่กับผมนะครับอาทิตย์หนึ่งผมก็จะ ชักออกมาดูนะครับเพื่อความเรียบร้อย ชะโลมน้ำมันบ้างนะครับเพื่อรักษา สภาพความสมบูรณ์ให้ได้ดีมากที่สุดนะครับเหมือนเล่มนี้ถือว่ากิฟสุดๆนะครับอีกเล่มหนึ่ง นะครับ เนี่ยขออนุญาตซูมนะครับทุกท่านก็จะเห็นกันชัดเจน นะครับ มีดสาริกาลักษณะอย่างนี้นะครับถือว่าสร้างมาน้อย นะครับ หรืออาจจะเป็นกรณีสั่งทำพิเศษนะครับเพราะว่าความสวยงามเล็กคลาสสิกนะครับ ก็ได้มีโอกาสนำมาให้พี่น้องได้ชมได้ดูนะครับ ถือว่า ท่านใดที่มีโอกาสเข้ามาชมเข้ามาดูก็ถือว่าโชคดีนะครับ ลองนำไปพิจารณาดูนะครับเพราะว่ามีดแต่ละเล่มที่ผมมีโอกาสได้นำเข้ามารีวิวนะครับ พี่น้องแฟนคลับเยอะนะครับบางทีบางท่านเห็นก็ ถูกอกถูกใจนะครับก็ได้ เช่าบูชาไปก็หลายท่านนะครับก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลย นะครับ ผมก็ จะ ทำให้ทุกท่านได้ชมได้พิจารณากันอย่างต่อเนื่องนะครับ เอาละพี่น้องทุกท่านครับ สำหรับวันนี้ก็ สมควรแก่เวลานะครับแต่ละคลิปวิดีโอก็ ไปเร็วมาเร็วนะครับไม่ขอรบกวนเวลาพี่น้องมากนะครับ ก็ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ ท้ายสุดสุดท้ายก็ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์นะครับจงปกปักรักษาให้ พี่น้องทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดทำสิ่งใดถ้าไม่ขัดต่อศีลธรรมแล้ว ก็ขอให้ประสบความสำเร็จ สมความปรารถนา จงทุกประการเทอญผมสุรพัฒน์มีดหมอก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ